ลูกหลานที่รักสำรับวันนี้ก <c oughs> ็รู้สึกว่าการบันทึกเสียงนี่ต้องรีบทำกันหนักหน่อยเวลากะชั่นจะไปจะไปแม่อสอนทำงานกันวันเดียวเสร็จเสียงเสือนั้นก็ไม่มีก็ช่างเถอะถือเป็นประวัติเอาประวัติของบอคุคคลคนหนึ่งคือพระเจ้ามังรายมหาราช ในช่วงระยะสองพันปีเศษท่านต้องเกิดกันมาอีกครั้งการเกิดแต่ละคราวลูกหลานที่รักก็เต็มไปด้วยความลำบากยากแค้นสิ่งที่สร้างไว้ทั้งหมดอำนาจวาสนาบารมีที่มีอยู่ก็ไม่ได้สร้างให้ตัวดีขึ้นมาเลย อันนี้เป็นบทฉบับขมรนดาลูกหลานที่รักที่ไม่ควรเยะห่วงใยญขันห้าจนเกินไปงานทุกอย่างที่เรามีอยู่ถือว่าทำตามหน้าที่ตีส่วนหนึ่งก็กกำลังใจก็คือความดีเราจะต้องรักษาไว้เป็นอันว่าเรารักษาความดีต้องสองอย่างคือโลกไม่ช้ำทำไม่เสีย หน้าที่พ่อบ้านแม่เรือนงกันปกครองตัวเองทำไม่ครบถ้วนทุกอย่างในด้านของความดีและศีลธรรมหากิน้วยความสุจริตไม่ผิดศีลไ,ไม่ผิดธรรมไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดประเพณีของบ้านเมืองไม่ขัดคอยชาวบ,บ้านถ้าหาว่าเป็นพ่อบ้านแม่เรือนงก็ปกครองโดยธรรมทำตามหน้าที่ รับประยะการทํางานกับเจ้านายทําด้วยดีว่าคิดว่างานนั้นเป็นงานของเราสร้างเขาให้มีความสุขให้มีกําไรผลกําไรมันก็ตกมาถึงเราเองนี่คนดีเขาคิดแบบนี้ดังนั้นขอลูกหลานขอลูกที่รักทุกคนของพ่อ ที่ทุกคนตั้งใจทำความดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งความดีที่คาดไม่ถึงนั่นก็คือพิญญาสมาบัติทั้งหญิงและชายแต่ไปที่น่าแปลกอยู่อย่างหนึ่งลูกของพ่อเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายและผู้หญิงทุกคนก็มีความเข้มแข็งไม่ต่างผู้ชาย ถ้าดูดูแล้วรู้สึกว่าอยากเก่งกว่าผู้ชายก็มีมากยังเปรียบเทียบงานกันที่แม่อสอนผู้หญิงผู้หญิงเก่งเป็นพิเศษแต่สำหรับผู้ชายก็เก่งตามหน้าที่เรียกว่าต่างคนต่างดีอย่างนี้ดีแต่ทำแล้วก็จงอยา่าเกาะแต่คืนเกะาะไม่อย่าเกิดดูพระเจ้ามังรายมหาราชเป็นสำคัญ เกิดไม่ได้หยุดเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดไม่ได้มีความดีอะไรเกิดแต่และคราวก็เป็นเป็นปัจจัยของความทุกข์หวังความสุขให้แก่บคุคคลอื่นทำให้เขาเป็นปึกแผ่นมั่นคงแล้วในที่สุดเมื่อตัวตายไปความมั่นคงนั้นก็สลายไปไม่มีใครเขารักษา ้าบังเอิญลูกจะเกิดพบแบบนี้ขึ้นมาบ้างก็ต้องถือเอาพระเจ้ามังรายมหาราชเป็นเหตุถือว่ามันเป็นธรรมดาของโลกจะต้องเป็นอย่างนั้นโลกมีความไม่เที่ยงต่อมาเมื่อท่านประกาศพร,รตรัดมาอย่างนั้นท่านก็รับการจุติแล้วมาเกิดเป็นลูกของแม่ทัพที่เขาเรียกกันว่าขุนไกร ตอนนี้ประวัติคุ้งไกลหรือประวัติคนแผนต่างคนต่างก็ทราบกันดีแต่ว่าประวัติคุนแผนตามแบบฉบับ <c oughs> ที่สุนทานผู้เลอกใครเขียนไว้ไม่ถูกเกินพอดีไปเป็นนสืออันเล่นเป็นนิยายก็จ้างก็ถือเต่เนื้อแท้จริงๆคนในสมัยนั้นมีระเบียบวินัยมาก อีกก็บอกว่าคุณช้างไม่ดีแต่ความจริงคุณช้างเป็นปยาปยาพานุมาตรคุณแผนต่อมาขั้นสุดท้ายเป็นพระเจ้าพยาการบุรีตอนนี้ก็มารวบรวมกำลังของเมืองไทยอีกเพราะว่าในสมัยของคุณแผนนั้นรู้สึกว่าไปตีเมืองเหนือเมืองใต้ตีกันไม่หยุด ทำมาคนไทยที่แตกแยกออกไปกลับเข้ามาเป็นปึกแผ่นตามเดิมสำหรับเรื่องนี้ท่านท้าบะกาพรมท่านบอกว่าคนนี้ว่าเขียนเรื่องคนชาคน่างคุณแผนนั่งเขียนไม่ถูกแต่ก็ไม่ควรจะไปตำหนิเขาเขาเขียนว่าความสนุกคุณช่างเป็นคนดีเป็นคนไม่มีลกูก <c oughs> คุณแผนก็เป็นคนดีเป็นคน,คนมีลูกมากความจริงศัพ์ว่าคุณช่างก็ดีสัพ์ว่าคุณแผนก็ดีไม่ได้มีในตำแเนยบของราชการในตำแเนยบของทางราชการทั้งสองคนนี้เป็นพยาดีกันทั้งคู่แล้วก็เป็นเพื่อนรักกันมาก ตามที่ท่านประกาพรมบอกต้องบอก,กว่าคุณช่างมีอายกุแก่กว่าคุณแผนหนึ่งปีเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เป็นเพื่อนที่รักมากคุณช่างเป็นต้นตระกูลของเศรษฐีเป็นตระกูลของเศรษฐีที่เรียกกันว่าคุณช่างก็เพราะว่าตะกูลนี้เป็นคนหาช่างให้แก่พระราชาตั้งแต่สมัยโู่ เมื่อได้ช้างมาแล้วก็มีการฝึกช้างควบคุมช้างเรียกว่าเป็นหัวหน้ากองช้างแลือว่าขุนอะไรหัวหน้ากองช้างก็แล้วกันกขาจริงเรียกว่าขุนช้างสําหรับบอกว่าขุนแผนนั่นเป็นแม่ทัพอยู่ในระเบียบวินัยมีต้องอยู่ในแบบแผนกดข้อบังคับจะให้นามว่าขุนแผนตามศัพท์ของชาวบ,บ้าน แต่ว่าตามสัทางรายการเขาตอนแรกดูจะเป็นหลวงอะไรไม่ทราบแล้วมาเป็นพระบรมราชภารินต่อมาก็เป็นพิยาการบุรีนั่นเป็นเจ้าพยาการบุรีไม่ช้าก็ตายเป็นนั้นว่าพระเจ้ามังรายมหาราชตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตาย ตอนนี้จะว่ากันไปจะเป็นการหักล้างความชั่วร้ายของคุนช้างสักหน่อยที่เขาว่าคุณช้างโกงเมียคุณแผนคุณแผนก็ไปขโมยเมียของตัวเองมาจากคุณช้างเรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้ตามประวัติที่ท่านประกาศพงเขียนันบอกไว้ท่านบอกว่าไม่เป็นเช่นนั้น คุณแผนเป็นคนมีลูกมากเพราะว่าขุณแผนเป็นคนมีเมียมากที่มีเมียมากก็เพราะว่าเป็นคนมีคาถาคมดีเป็นแม่ทัพแม่ทัพนี่ไม่ใช่ว่าหน้าบึ้งขึงจอมีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสไปไหนก็มีแต่ความแช่มชื่นเป็นที่รักของบุคคลทั่วไปดังนั้นเมื่อชาวบ้านรักได้สาวๆก็รักได้เหมือนกัน เมื่อสาวๆรักได้พ่อแผนหนุ่มเมียเผลอก็รักได้เหมือนกันยันั้นพ่อแผนจึงไม่ได้มีเมียแต่เพียงสองคนลาวทองกับพิมพิลาไลความจริงคุณแผนมีเมียมากกว่านั้นเพราะฐานะคุณแผนก็ไม่ได้ยากจนเข็นใจตามโบราณคดีที่ได้เขียนไว้ ขุนช้างท่านบอกว่าถ้าเจ้าแผนมันไม่จับใจใช้สอยมากมันรวยกว่าท่านแต่ที่ว่าอย่างจนก็อยู่ในท่านกห็หาบดีขนาดสูงแต่สาหรับขุนช้างเป็นคนไม่มีลกูกเกิดเธอเลยถือลูกของคุณแผนเป็นลูกของขุนช้างไป เวลาตอนเชา้าคุณช่างก็จะต้องสั่งคุณใช้โ้งข้าวมากมากแกงมากมากทำขน,นมมากมากประเดี๋ยวลูกไอ้แผนมันมามันจะไม่มีอะไรกินลูกคุณแผนเวลาไปถึงคุณช่างก็คุณพ่อแบบนั้นคุณพ่อแบบนี้คุณพ่อเป็นคนไม่มีลูกคุณพ่อก็เหออุ้มลูกจูงหลานเป็นแถว ลูกคุณแผนต้องการอะไรคุณช้างหาให้ทั้งหมดนี่เป็นอันว่าปรากฏว่าเขาเป็นคนดีกันจริงๆแต่ว่านังสือที่เขียนไว้น่ะสิไม่ได้ดีตามนั้นคนเวลานั้นอยู่ในระเบียบกลอเพระธรรมวินัยดีมากมีขนบประเพณีแล้วมีขนบธรรมเนียมประเพณีดี แล้วก็ราชามีสิทธิสั่งตัดหัวก็แบบส,บสบายถ้าไปทำอย่างนั้น <c oughs> รวมความว่าชาติที่เท่าไรเนะทาะชาติที่แปดก็มาเกิดเป็นขุนแผนและพระยาการบุรีตอนนี้ก็มานั่งรวบรวมกำลังพลอาศัยที่มีวิชาการมากเป็นนักรบเก่ง ลองหนหายตัวได้เสนอกลอนได้สร้างหุ่นพยนต์ได้ทำอะไรได้แบบแปลกการตีการยกทัพไปรบทัพจับศึกก็มันใช้กำลังุนมากก็สามารถจะสู้กับข้าศึกได้พูดแล้วก็เหนื่อยใจเป็นอันว่าพระยาะบางรายพระเจ้าบางรายมหาราช ในช่วงนยะไม่กี่ปีนะักท่านก็ว,ว่ามาถึงแปดทุนแล้วหลังที่สุดตอนที่เป็นเจ้าพยาการบุรีก็ไปจำสินที่พภูเขาชนไก่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ตายในถิ่นที่นั้นด้วยกำลังของชานตายแล้วก็ไปเป็นพรหมในช่วงนี้นหลังนั้นต่อมา ก็ปรากฏว่าในวาระที่เกา้าก็เห็นน่ยเป็นราชการที่เกา้าเอนะตอนนี้ก็ไปนั่งอยู่ที่พรมนิดหนึ่งมองดูลงมาดูประเทศไทยอาศัยมีใจห่วงใย,ยพระพุทธศาสนาเกิเนว่าเอ๊ะถ้าไม่ลงไปหน้ากลัวจะไม่ดี ต้องเข้าเข้าไปช่วยกันพยุงพยุงทั้งชาติแลศาสนาให้ความเป็นอยู่ได้ดีสักหน่อยอีตอนนี้เรียกว่ามาช่วยมงหลังคาโอ้ลังคาฝนมันรั่วแต่ว่ายังไม่ถึงก็จะพังก็ถอยหลังมาเกิดเป็นลูกของกษัตว์มีนามว่าพระบรมไตรโลกนาถก็นี้มาเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ประวัติของพรจ้าบรมไตรโลกก็นาถเป็นยังไงบรรดาประชาชนชาวไทยก็รู้อยู่แล้วนี่เป็นอัมบะย่องมาถึงครั้งที่เก้าหลังจากที่เป็นพระบรมไตรโลก,กนาถตามสมควรเวลานั้นอย่าลืมนะว่ามีพระอรหันต์อยู่มากคนเวลานั้นเป็นยังไงยังไงก็ช่างเถอะเขาก็พยายาม พยายามทาตามความเป็นจริงให้ความโลภโมโทสันแย่งแย่งกันไปแย่งกันมาสมัยกรุงศรีธยาเนี่ยก็รู้สึกว่าน่าลำคาญวงวัยกษัตริย์เปลี่ยนกันไปเสมอเสมอด้วยรู้สึกว่าใครๆก็อยากจะเป็นกษัตริย์เห็นว่าเป็นของดีบางคนก็เป็นได้ไม่กี่ปีก็ตายก็ยังอยากจะเป็นกันก็แปลก ตำแหน่งกษัตริย์เป็นตำแหน่งที่มีความหนักมากแต่ก็ยากปิงกันก็ช่างเขามันไปก่เครื่องกรรแลัาจะเป็นบุญบาสนาบารมีของเขาก็ได้มาวาราทีสิบก็มาเป็นคุณเหล็กตอนนี้เกิดควบคู่กับกันกับพระนารายมหาราชตุ้นราวคราวเดียวกัน คุณเหล็กกับคุณปานเป็นพี่น้องกันต่อมาก็เป็นเจ้าพยาโกสาหเหล็กถ้าสมัยหลังน้องก็เป็นเจ้าพยาโกสาปานเจ้าพยาโกสาหเหล็กนี่ทำอะไรบ้างตามประวัติศาสตร์เขาบอกอยู่แล้วแต่ว่างานจริงๆทําทำมากกว่านั้น มีงานหนักมากเจ้าพยาโกสาเหล็กนี่เป็นเชื้อสายมาจากสุขโขทัยตอนนี้ก็มาดึงไทยจะขยายไทยให้เข้าสู่สภาพปกติตอนนั้นก็ไม่สู้จะปกตินักเจ้าพยาโกสาเหล็กกับเจ้าพาโกสาปานเคยเดิดนทางถึงต่างประเทศ รู้สึกว่าทั้งสองคนนี้มีเป็นคนมีฝืมือดีเป็นที่ไว้วางพระราชาไทยของเจ้าพะยาของของพระราชามากของสมเด็จพระนารายมหาราชอันดับแรกเป็นเพื่อนเล่งกันต่อมาก็เป็นหัวโมทะลงฟันเป็นคนมีฝื้มือดีต่อมาก็เป็นแม่ทัพ เแม่ทับสมัยนี้ก็รู้สึกว่ามีแม่ทับในกองที่มีความเก่งๆมีอยูมากหลายท่านด้วยกันอย่างพระยาวิชัยดับหักแล้วก็ใครจะใครบ้างหลายคนด้วยกันไม่ใช่เก่งคนเดียวคนเก่งคนเดียวนี่เก่งไม่ได้เป็นว่าทำมาทำไปก็ปรากฏมาในบั้นปลายของชีวิต อะรลาราชกิจเจอราชการเพราะว่าเป็นคนแก่ตอนนี้ก็จำศีลภาวนาจริญพระสมมถกรรมฐานมิปาสนากรรมฐานมันเป็นศีลมันเป็นทานตามปกติตามวิสัยของคนแก่ตายจากขุนเหล็กแล้วก็เลยไปเป็นพรมตามเดิมนี่เป็นวาระที่สิบ อาระที่สิบเอ็ดขอไล่ตามลำดับก็มาเป็นพระยาสีสิทธิสงครามคือเป็นขุนดาบของพระเจ้าตากสินขุนดาบพระจำองค์พระเจ้าตากสินก็อ,อยู่ในกองทัพหลวงสำหรับทัพเวลานั้นก็แบ่งออกไปทัพของวางหน้า แล้วทัพของสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกแล้วก็ทัพหลวงสำหรับทัพหลวงนี่เป็นทัพซ่อมเวลาเข้าตีข้าศึกเมื่อข้าศึกมาสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกโดยเจ้าัญาสุรสีก็จะต้องนำทัพเอาไปก่อนต่างกำลังทหารที่มีอยู่พระเจ้าตาวสินอยู่ข้างหลังก็เกณฑ์คนเข้ามา บางครั้งก็พระองค์เสด็จเองพระองค์ก็ใช้ให้ไปให้ในายทหารคู่ผู้พระไทยสิบคนของพระองค์นํากําลังกองทัพไปตามสมควรแต่รู้สึกว่าทั้งสิบท่านท่านบอกว่าเป็นบุคคลที่มีฝีมือดีมากรบคําว่าแพ้ไม่มีเข้าที่ไหนต้องพังที่นั่น พี่นัก,นกรักทั้งสิบท่านนี่ถามท่านแล้วท่านบอกว่าหนึ่งพยาศีสิทธิสงครามสองพยาปราบอริราชศัตรูสมพยาศัตรูพินาศประชาพยาอริราชศัตรูพยาปราบอริราชศัตรูนี่นสเสรมิม นายกยาองค์อาดราชสงครามไม่เกิดพยายามสามไปพ,พยาสามเมืองไร่ย่อไม่เกิดพญาพนนอราชบาตรแล้วก็ไพรีพิณาสย,ยาวาวยียดนี่ไม่มาเกิดพญาปราบราชพยาปราบราชสัจจามิตรอันนี้ไม่มาเกิดราพยา ราชมิตรตาชาพระราชาชมิตรราชาหมายความเป็น,นมิตรราชาไม่เกิดพญามาหาวิชัยสงครามไม่มาเกิดพญาฆาสิกขามพินาตขามอำนาจอันนี้ไม่มาเกิดตอนนี้ก็มา,าเป็นพญาศรีเิทษฐสงครามในวาระที่สิบ พญาสิสิธิสงครามนี่เป็นมื่นดาบที่ดีข้าพเจ้าตาสศินมหาราชรวมด้วยกันตัน้งสิพญาด้วยกันในเมื่อพระเจ้าตัดสินมหาราชทรงสิ้นอำนาจความจริงการสิ้นอำนาจของพระเจ้าตากศินมหาราชนี่ตามประวัติศาสตร์ที่เขียนผิดความจริงคนเขียนประวัติศาสตร์ไม่เขียนผิด ถูกแต่ว่าเขียนถูกตามรับสั่งของพระเจ้าตากสินกับสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกถ้าหาว่าเขียนถูกตามเรื่องราวประเทศไทยเราอาจจะต้องย่อยยับเพราะเวลานั้นเป็นการแสดงละครกันอย่างดีมากเพื่อได้ว่าพระเจ้าตากสินมหาราชตอนนี้ขอพูดสังนนิดหนึ่ง หรือว่าท่านบางรายมหาราชท่านไม่ได้มาเป็นกษัตริย์แต่ว่ามาเป็นคู่มือของกษัตริย์คู่พระไทยของกษัตริย์อันนี้ก็ใช้ได้เพราะว่ามาสมัยนีเ้เห็นว่าบ้านเมืองรายับเยินมากแต่กร,กระจายไทยไม่เป็นไทยก็จําต้องมารวบรวมไทยตอนที่เข้ามา เรื่องเรื่อง,องละครก็มีว่าพระเจ้าตากสินมหาราชอายุธยาเราแตกครั้งหลังเพราะอะไรเพราะว่าคนไทยไม่มีความสามารถีไม่รักความเป็นไทยคล้ายๆกับคนไทยสมัยใกล้ๆปัจจุบันที่ชาวบ้านเขาไม่รู้จักวรรัฐธรรมนูญเป็นยังไงก็ร้องเรียกรัฐธรรมนูญ ชาวบ้านเขารังเกียจสมาชิกสภาผู้แทนนสสนดอนเขาว่ามามาควบควบูคบคบคบ่ควบเขี่ยวเข็งเขาเข้าไปแล้วก็ไม่ได้เป็นผู้แทนจริงๆไปกอบโกยอํานาจไปกอบโกยทรัพย์สินทําให้เขาเสียหายมากแล้วพวกนี้ก็เรียกอํานาจต้องการจะเป็นผู้แทนนสสนดอน แล้วคนนี้เป็นผู้แทนฟันดอนให้คำมั่นสัญญากับประชาชนเขาเวลาเข้าไปเขาเลยอยากเป็นรัฐบาลแทนที่จะเข้าไปควบคุมรัฐบาลเป็นตัวรัฐบาลเสียเองความมุ่งหมายปลายทางที่ประกาศรับรองไว้กับประชาชนก็ไม่ตรงกับความมุ่งหมาย เรนหาว่ายิ่งการเมืองการเมืองของปร,ประเทศใดก็ตามถ้าเป็นพรรคเราก็ยังไม่เรียกกันว่าประชาธิปไตยถ้าเป็นพรรคเป็นกลุ่มเขาเรียกคณาธิปไตยแต่ว่าอย่างไหนจะดีและไม่ดีนั้นไม่ขอวิจารณ์ในผู้ตามศั์ถ้าตามศัพ์ก็เรียกกันว่าคณาธิปไตย แต่ว่าน,นากนาธิปไตายดีหรือว่าประชาธิปไตายดีก็เป็นเรื่องของการเมืองไม่เกี่ยวข้องนนในเมื่อพระเจ้าตากสินมหาราชท่านเป็นคนรักชาติเมื่อสงครามกศิติยาต้องแตกครั้งหลังเป็นเรื่องการยับเยินมากถ้าพระองค์ไม่แก้ไขก็ลำบากพระองค์มีกำลังเพียงห้าร้อยคนตีฟันฝ่าข้าศึกออกไป รวบรวมกำลังคนได้ไม่เกินห้าพันคนเข้ามากู้กรึงรูริสตียาสามารถกู้ไทยได้ทังชาตินี่เราก็ต้องถือว่าเป็นบาร,รมีของพระเจ้าแผ่นดินนี่สามารถรวบรวมคนสำคัญอย่างสมเด็จพระติยอดฟ้าจุลาโลกคนดีสมเด็จพระราชวังบวรคนดี นี่ต้องถือว่าเป็นคู่บารมีเป็นคนที่มีบุญคุณกับประเทศชาติมากเวลานั้นคนขายชาติไม่ก็มีสมัยยาแตกมีแต่สมัยหลังนี้ถ้ามีคนขายชาติพระเจ้าตากสินเขาสำเร็จชอบพุทธิศราอาจุลาโลกก็ทรงจัดกำจัดสิหมดคนคิดโคตรยศย่างพระยาสังก็ถูกประหารชีวิต นี่ความจริงการปกครองกันต้องทํากันอย่างนี้มันถึงจะถูกไม่ควรยะบล่อยให้พวกขอมเก่าเข้ามาทําลายชาติเวลานี้เรามักจะนิยมขอมเก่ากันทั้งๆท,ที่มันทําลายชาติไทยพีนาจนนันหลายวาระแล้วมันก็อ้างว่าจะทำโน่นจะเริญจะทำนี่จะเริญแต่ก็บนทําลายทุกอย่าง ละครสมัยนั้นที่สแสดงกันก็หมายความว่าเมื่อพระเจ้าต่างสิงเข้ามาเป็นกษัตริย์พระองค์ไม่ได้เป็นลูกกษัตริย์ไม่ได้มีราชสมบัติอะไรมาก่อนการรบทัดจับศึกท่านนึกดูท่านเป็นพ่อบ้านเพียงแค่พ่อบ้านแม่เรือก็รู้จักว่าการจับใจ่ายใช้สอยมันมากมายเพียงใด แราได้ว่าถ้าเรื่องของประเทศมันจะจัาจะจ่ายใช้สอยมากมายเพียงไหนเงินที่ใช้สอยเบี้ยหวัดเบียยเ้ยบำนาญค้าเดรัารของท่านก็ไม่มีหัวนี้สุดในในฐานะที่ท่มีเชื่อสายเป็นจีนมาก่อนท่านเึงต้องอาศัยเชื่อสายของจีนพวกจีนน่ะ ขายืมสตังก็มาให้ก่ารดำการเขาอยังเป็นหนี้เบี้ยบัดเปรียบนายเขาอยู่มากฉะนั้นมาบ้านปลายของชีวิตท่านยึงคิดว่าถ้าเราจะเป็นไอสัตว์ต่อไปเราก็ต้องใช้หนี้เขาแล้วก็เงินไม่มีจะใช้หนี้ยังในเรียกสมเด็จเจ้าพยามาหาก็ศัตริ์ศิกร์คือพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกข้าบ่าเฝ้าพระองค์สมเด็จจองเดียว <c oughs> แล้วให้ทรงเครื่องร็อกขัดดาบมาด้วยสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกก็แปลกใจว่าคงจะมีเรื่องอะไรให้นข้ามาแล้วก็ปรากฏว่าพระเจ้าตากสินทรสมทับอยู่ในห้องพระแต่องค์เดียวทรงขาวนั่งชักรูปกรรมพระพุทธยอดฟ้าเห็นท่าแบบนั้นก็ไม่กลายย้าจะเข้ามาก็ขัดดาบ เมื่อพระเจ้าตากศีลเห็นข้าวก็ส่งเรียกพระดวงเลยเข้ามาสิความจริงท่านเป็นเพื่อนกันเอาดาบเข้ามาด้วยพระพุทธยอดฟ้าอยู่ลาโลกจะถอดดาบเก็บพืองนอกก็จำต้องถือเข้ามาวางดาบวางห่างเขคลายเขาไปหมอบเฝ้าท่านก็บอกหยิบดาบมาให้ใครสาเร็จพระพุทธยอดฟ้าอยู่ลาโลกก็มือกระทุ่งดาบออกนอกประตูไป ในฐานะที่พระมหากษัตริย์ประทับอยู่พระองค์เดียวการพื้นดาบเข้าไปอย่างนั้นย่อมไม่เหมาะและอยู่ในชุดรบแล้วก็สมเด็จพระเจ้าตาสินก็ได้ถามว่าดวงอยากจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินไหมท่านก็กราบทูลว่าไม่เคยคิดพระพุทธเจ้าค่ะพระเจ้าตาสินก็ทรงตรัสว่าดวงจะต้องเป็นพระเจ้าแผ่นดิน เลืวอทรงเล่าเรื่องตามความเป็นจริงให้ทราบว่าไม่กี่วันเจ้าสัวเขาจะมาทวงเงินเขาด้วงก็รู้แล้วนี่ว่าฉันเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ยากจนที่สุดไม่มีทรัพย์สินที่ไหนมาเลยต้องกู้เงินเจ้าสัวเขามาจับจ่ายใช้สอยเวลานี่เมียวัดเมียบ้านเมืเมียวัดด้เงินเดือนอะไรกับเงินปีเข,ขาเขาอะไรกันก็เป็นหนี้อยู่มาก ยังชำระไม่หมดการรบทัดจับศึกก็ไม่เสร็จทำอยู่ตลอดเวลาการจับจ่ายใช้สอยมันก็มากถ้าฉันเะาเงินใช้หนี้เขาก็ไม่พอเราก็จะต้องกู้หนี้เขาใหม่แต่งเงินเก่าเราไม่มีให้เขาเอาต้องดอกเบี้ยแค่นั้นหนักมากถ้าอะไรคนดีด้ดวงจะต้องเป็นพระเจ้าแผ่นดินระบรรดาลูกรักของพ่อ สำหรับวันนี้ก็รู้สึกว่านี่พ่อบันทึกวันเดียวนะหกเทปเนี่ยเวลานี้หมดเวลาแล้วฟังหน้าหลังต่อไปเป็นหน้าจบเรื่องราวต่างๆนี่พูดมายยอๆก็พอาะย่ทราบว่าบุคคลคนเดียวคือพระเจ้ามังรายมหาราชทวะยะเวลาสองปีสองพันปีเศษก็เกิดที่ตั้งสิบสองครั้งถ้าฟังหน้าหลังต่อไป